ทางปอกับนั้นธีรยุทธ์นะครับติดปาละได้จับรางวัลซึ่งจะเป็นรางวัลที่ 2 ก่อนนะครับตู้ยิน 2 เครื่องด้วยกันนะครับ
อุ้ยกลัวได้จังเลยค่ะตื่นเต้นมากเลยค่ะ เดี๋ยวดูเลขก่อนนะคะ
ตอนนี้ท่านใดมีหางบัตรอยู่ในมือยังไม่สูงตูนโคมาห้องมีครับ
ช่วย
ถ้าไม่มีผมขออนุญาตนับ 1 ถึง
ถ้าเกิด
5เราจะปิดการหับหางบัตรในค่ำคืนนี้นะครับ
ถ้าได้หลายรางวัลนี่ขึ้นไปรับหน่อยนะคะบริจาคว่า ช่วยขึ้นไปรับก่อนไงคะ
1นะครับมีอยู่ครับ2 3 4 5เซตสินพิธีเรียบร้อยนะครับเราปิดหับหางบัตรนะครับในส่วนของการขายหางบัตรจากการกุศลในค่ำคืนนี้เสร็จสิ้นพิธีเรียบร้อย
รอยยิ้มน้องพายแล้วโลกสดใส ปิดค่ะ
รางวัลที่2นะครับตู้ยิน2เคิงนะครับขอได้เชิญทางปกำนันนะครับได้จับขึ้นมา
รางวัลที่สองก่อนนะรถไฟฟ้าจับทีหลังนะ
2หางบัตรด้วยกันนะครับ หางบัตรแรกนะครับตู้ยินนะครับ
ฝากเป็นค่าแก้รอได้เลยค่ะผอ.พัฒนะคะ200นะคะขอบคุณนะคะ
ก็ถ้าจะเป็น FC
แม่แววมีกุหลาบมาแล้ววันนี้นะคะแม่แววมีกุหลาบมาแล้วนะจ๊ะ
ของน้องไรอันเห็นอาหาร พอฟังเพลงขนาดนะครับ
1,000 บาทนะคะ
ปิ้น หางบัตร โหเลข6นะครับ โหเลข6นะครับ
หมวดเลข6เหรอ
6760นะครับ
แล้วเราได้หมดอะไร
หลักสี่พี่แจ็คนะครับ
หลักสี่พี่แจ็ค
อันนี้ของหลักสี่นะครับหมายเลขแรกนะครับปิ้นตุยินนะครับ
ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เรา
อันที่2นะครับตุยินนะครับ
แม่ระดา 500 ขอบคุณนะคะ
ใครอ่ะ
แจ็คหลักสี่มาจากไหนวะ
มีแต่พี่อ้อยบอก
อันนี้นะครับน่าจะเป็นแถวบ้านเฮานะครับปิ้นหางบัตรโห0ครับ
แจ็คหลักสี่ด้วย ศูนย์แถวบ้านเฮา
0248ครับ0248ร้านพัชรพลวัสดุนะครับรับรางวัลตุยินนะครับ
เขามีชื่อ
และเข้าสู่รางวัลที่1นะครับของรถจักรยานไฟฟ้า3รางวัลด้วยกันรางวัลแรกนะครับรถจักรยานไฟฟ้าก็ได้เชิญปอกับนั้นพี่ยุทธครับ
อุ้ย ทำไมจับไม่ได้เราล่ะ เราก็ตื่นเต้นไป
มาแล้วครับ รถขี่ไฟฟ้ากันแรง โห1ครับ
โหหนึ่ง
บะไก่บะไก่นะครับน่าจะอยู่ตุนหึงครับ
ไม่มีเราเลยนะ
ไม่มีเลย
1335ครับ
1335
เด็กหญิง
อ๋อเด็กหญิง
สุ จันสาใจใหญ่ครับ
ใจใหญ่ด้วย
รถถีบไฟฟ้านะครับรถถีบไฟฟ้าคันที่2นะครับ โห1เหมือนกันครับ
ไม่มีให้หลักหนึ่งเราอ่ะ เขาขายได้แต่ตอนไหน
17นะครับ 45ครับผม1745อันนี้ คุณสารปีชมพูเทพบานป่าเบาะนะครับบานป่าเบาะนะครับ
แม่วรนาถนะคะ 200นะคะ
และรางวัลสุดท้ายนะครับสำหรับรางวัลที่ 1รถจักรยานไฟฟ้านะครับแถม1 บัตรนะครับ
แล้วก็ คุณแม่สมพร 500 นะคะ แล้วก็ครูติ๋ว 500 นะคะ
นอกนั้นไปรับชมไล่สดเอานะครับ
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
อันนี้ เป็นบัตรโห4ครับ
สี่
4601นะครับ คุณจิรานะครับร้านจินเฮงฮัวครับผมเชียงใหม่ครับ
คนเจียงใหม่เจ้า
เรียบร้อยนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับการจับรางวัลใหญ่ขอขอบคุณท่านผู้กำนันพี่ยุทธทิปาละเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้เกียรติได้จับแจกรางวัลนะครับซึ่งเป็นรางวัลที่1และรางวัลที่
46 ไม่ได้บริจาคเลยสักเดียว หลักสี่เพียบเลยเนี่ย 46 ทั้งนั้นเลยเนี่ย ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะคุณแม่
2 ในส่วนของรางวัลที่3 4 5 6 7ได้แก่รางวัลที่3นะครับรถจักรยาน
รัตนา 200นะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนเราไม่ได้ทำบุญต่อวัดนะ
6คันนะครับแล้วก็รางวัลที่ 4นะครับพันลุมซาวเกินกันนะครับรางวัลที่5 หมอหุงเข่านะครับซาวใบ
แม่ติ๋วแก้รอด้วย 200 ขอบคุณนะคะ
รางวัลที่6หมอชาบูซาวใบและรางวัลที่7นะครับการ์ดเป็นนำแฮมหา10ใบก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับได้ติดตามหักชมนะครับการไล่สดนะครับผ่านเพจ
มาแล้ว
Facebook วัดป่าบุกของเราจะได้จับแจกรางวัลที่เหลือรางวัลที่3 4 5 6ในค่ำคืนนี้และก็จะได้มีกรรมการนะครับติดต่อท่านไปนะครับท่านเป็นผู้โชคดีสำหรับในค่ำคืนนี้การจับแจกรางวัลในส่วนของจราการกุศลทำบุญกระเบื้องบุกราคากับผมครูบีมนะครับขอยุติการทำหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการการจับฉลากไว้เพียงเท่านี้ขอคืนเวทีคืนความสุขครับพ่อแม่พี่น้องพบครับคอนเสิร์ตนอกไรอันกาจบัณฑิตเดี๋ยวนี้เลยครับขอบคุณครับ
กรรมการจะโทรติดต่อมา ไปดูหน้าเวทีกันค่ะหนูขอแบบวันนี้ต้องถือกล้องเองนะคะแบบนี้เพราะว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะ ใครที่จะแก้รอก็แจ้งหน้าไลฟ์สดนะแม่นะเพราะว่าเอาแม่นัน500แม่จดสิ พี่นัน500